สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับฮันเนี่ยออมครับออม
ออมครับมื้อนี้เมนูของ ทีมงาน
ออมเนี่ย
ผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆครับ
ออมเนี่ยแกงต่อ
หลังจากเฮ็ดโต๊ะนั่ง แต่บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ครับมันค่ำก่อนครับเหลืออีกตัวหนึ่งก็เลย พักแล้วก็มาหาเฮ็ดแนว สู่กันกินอยู่ครับผม
ก่อนเข้าบ้าน
ก่อนเข้าบ้านครับ นี่ครับเนี่ย
ยื้ออยู่นี่ สุดยอด
ยอดแดง หลายเลยนี่พี่น้อง
อ๋อมื้อนี้เนี่ยเสร็จหั่นไว้แล้ว
เรียบร้อยเอา
เนี่ย
ให้กันเลย
เอา
โอ้บ่แม่นหน่อยเลย
เป็นพูด
เอาผักมันหน่อย
ผักหน่อยพูดป่ะ
ผักแก้บ่หลายๆบ่มีติ
ผักกาดขาว
เออผักกาดขาว
โอ้
โอ้ติมด้วยเนี่ย
มันน้อย
เมือง
เอาเบียร์บ่
เขาเบียร์เนี่ย
จ๋าไปกินขนมน้ำ
เอา
ยัง
ซื้อผัก
เนี่ย
ผักบ่เนาะผักบ่
พี่ดีว่าพี่แล้ว
ผู้ใดนั่งอยู่
พี่
เอาคำบอก
พี่มันเล่นโทรศัพท์
หอมเอาไม่อีกเลยมันได้ยับของถุง
พี่ไปซื้อผักกาดเนี่ย
เออมันได้ตักแบ่งกันไว้น้ำเนี่ยก็ได้ดี
โอ้ย หมองมันดีหมองบ่ได้เออกากู
เนื้อมันเศร้าแดงมันครับ
เนี่ยก็ทานมันบ่ค่อยฮ้อนเนาะ
แม่นครับถ้ารอมึงว่าต่อไปจากเนื้อสีนี่มันสิเป็นสีแบบโอ้ยน่ารับประทานที่สุดเลยครับพี่น้องครับ
ไม่ลอยเด้อ
รอบต่อไปครับผม
ไม่ลอยเด้อ
ครับพี่น้อง
เนื้อ
เนื้อ
ได้แล้วครับ
ล้วนได้แล้วเนาะน้ำออกแล้ว
วันนี้
ตักแบ่งคนน้อยโอเคครับผม
ครับผม
มันหลายบทหรอวะ
นี่
จะเผาใส่เบิดเด้อให้มันติดแห้งมันหลายบท
อุ้ยเบิดเดียว
แก้ไว้ติดแห้ง
ว่าจะเห็น
เพราะว่าบ่ผิดว่ะ
เดี๋ยวผักเข้าไป
เออบ่ผิดดอกเหมือนเลย
ใส่เบิดรถตามใจตามใจ เอาน้ำตักใส่จานมาล้างมือ
ได้คู่กัน
บัวมันบัวอันแดงบัวหยังแห้งเปิดกระติก
ย่างอย่างวนด้านวนด้านดู
กระติกกับพี่
กินน้ำ
ไปยังเอาไปยัง
โอ้ยเปีย
แข่งไปเที่ยวจากนอกหมอ
ล้างจานดิ
เอ๊ะอย่าง
ที่น้ำ
ที่ได้หมอไหม
เปียกไหม
เอาน้ำเย็นแท้มันสิบดยังไงบ่ล่ะเบิ่งทานบ่ก้อนบ่
หลายๆโอ้ยยุ่งลงมา
ครับพี่น้องรอน้ำฮ้อนมาเนี่ย
เออ
แล้วก็ใส่ผัก
เป็นก็ใส่ผัก
ใส่ปลาแดกตัวเนาะปูน
แม่น
เฮ็ดซ้ำนี่เราไปย่านเราไปยุ่นสมัยก่อนเรานั่งกินอยู่ที่เดียว
โอ้เลยเหรอ
รอมันเดือดครับวันนี้ก็สิปรุงครับพี่น้อง
ครับผม
ปรุงแล้วก็ซิมปึ๊บว่าโอเคปึ๊บ จัดการเรียบร้อยใส่ผัก ครับรอด
เป็นอันที่เรียบร้อยขั้นใส่ผักนี่คือจบ ครับผม เฮ็ดหยังครับพันมอด
ล่างผักครับผมล่างผักที่ออม ดูยัง
เนี่ย ขมวดแค่เจ้าที่สุดเลย
แค่ยังครับเดี๋ยว ดอกแค่
นี่จัดสรรเมนูอ่อม เนื้อ กับ
แกงตอ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ลูกต่อครับ นี่วิธีล้างผักครับไม่มีห้าเล่ม พริกหน่วยเด้อเลียนออกเด้อเลียง
ไป น้องงานบ่ น้องอยู่บ่
นี่ผักหมอหนึ่ง
ป้อนเขามันตี
เดี๋ยวถึงน้ำเดี๋ยวอยู่เครื่องซ้ำ
เฮ้ยพอดีแหล้วเนื้อก็ถ้วยหนึงใหญ่เนาะ หลังจากซอยจุพากันอิ่มซอยจุก็เหลือเนี่ยไว้ เฮ็ดเมนูต่อไปครับพี่น้อง
นี่ครับหลังจากที่ว่านี่ใส่ผักครับผม
ใส่เลย
ใส่เลยครับ
ใส่เลย
เบิ้งใส่เลย
ดังโตใส่เลยวันนี้
เอาใส่เลยเนาะ
พี่น้องไปเมืองใกล้
600เบิดไปเราตัง
พี่น้องไปเมืองใกล้ครับผม
เกี่ยวหลายเดียวครับ
ผักเต็มหม้อครับ
ครับ
โอ้โห เมืองพันหมูครับกำลังเรียบเรียงผักลง
เหลือไว้ซ้ำนี่ครับเดี๋ยวมันยุบลงไป
แม่นให้มันยุบครับ
ค่อยปิ้นมาเนี่ย ปิ้นก็ย่างๆเงี้ย
แม่น
เหมือนย่างผักเนาะ
ให้พี่น้องไปรอส้มตอนที่
เอาพี่
ตักขึ้นใส่ถ้วยครับผม หลังจาก เสร็จแล้วครับผมใส่ผัก
นี่ครับใส่ผักเรียบร้อยครับสุกแล้วเรียบร้อยสิตักครับตักกิน ตักใส่ถ้วยแล้ว ตักไปให้ซิมทุกคนครับ
หอมจังวะ
มึงครับ
กินบ่ดอก
วัวน่ะ ย่างเป็นจะแซ่บครับมึง
ส่วน
นี่ครับ ซ่อนเตรียมพร้อมไว้แล้วครับ มึงครับ มึงครับ นี่ครับ ให้ลุงซิมก่อนครับ
โอ้นี่จะแซ่บจังวะ
เอาครับสดครับ
ยังหอนได้ไอ้มวย
มึงครับ สดคำยังไง
เลือดสดเลยบ่ได้เลย ลวกลิ้นลูกลิ้นกับพ่อยังเนี่ยนี่
เลือกลิ้นเลยเหรอครับพี่น้อง เต็มคำ
แซ่บแซ่บ
นะครับพานเมนครับบัดนี้ พานเมนต่อครับ พานเม่นนะ ทดคำโอหอนๆเลยพี่ เอาหอนๆเลยครับไม่ต้องเป่า
จับกัน
เอา
โอ้ยอดไปเลย
เลียลิ้นพร้อมเนาะหักแตก
อีกทั้งวันนี้
โอ้
อีกคำอีกอีกอีก
ไหนอีกคำอีกคำเอา อีกคำหนึ่ง เมืองพุ่นอ่ะอุ้ย ไหนครับนี่ครับพานหมูครับ เชฟห้องครับมือนี้ นี่ครับสองคนครับเชฟ
แซ่บครับ
โอ้หอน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 ดาดปาก ดาดปากครับ
สุดยอด
เสียงสดไหม เสียงสดเป็นย่านแน่ นี่ครับ อันนี้ ลุงครับ บ่าวบึ้ม
ทำต้อนหูด
บ่าวบึ้มอีสานใต้
โอ้แซ่บแซ่บ
นะใส่ลูกโดดพร้อมบ่
แน่นอนครับ
ลูกโดดลูกโดดครับลูกโดดลูกหนึ่งครับโอ้สดหอนๆเลยครับเป่าพร้อมมือ
ไหนพันพี่
พานพี่ครับแม่
สุดยอดครับ
เมืองครับตากครับ
ลูกโดดอยู่เซฟ
มามามาพี่น้องมา มาอยู่นี่ยังทัน
แซ่บแข้ง ตัวแซ่บครับ
นี่เบิดอีหลี
มากินน้ำกันครับผม
เอาเลยเอาเลย
อีกคนหนึ่งต้องถ่ายทอด
นั่นละ เอา ไม่ต้องเป่า อู้สดน้ำพร้อมจุด โอ้เสียงสดน้ำแม่
ครับเดี๋ยวพานมอดครับบานเนี่ย
มาครับ
ถ่ายทอดสด
ขอชิมน้ำเนี้ยด้วยบานเลย
ถ่ายทอดสดเลยตอนนี้อะไร
พานมอดครับ
แม่น มันต้องใส่กล่องมันต้องใส่กล่องสองตัว
ปูครับ
กล่องสองตัวตัวหนึ่งอัดคลิป
สดน้ำทั่วพี่น้องเนี่ย
ตัวหนึ่งไลฟ์สด
สุดยอดครับพี่น้อง พี่น้องครับผม
แต่ว่าผม
สำหรับคลิปที่เฮ็ด
ทางเพจ
ออมมื้อนี้
ครับผม
ก็ฝากเพียงเท่านี้ด้วยครับพี่น้องฝากติดตาม และกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์
หรือว่ากดแชร์ให้ทีมงาน ผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆฝากไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง แน่เด้อครับ คลิปต่อไปว่าพวกผมสิเฮ็ดหยังอีกพี่น้องก็ติดตามครับผมมื้อนี้คือจบคลิปออมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมใต้ตอนบนร่างนิดๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะพาไปทำอะไรรอติดตามนะครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับผม
ครับ